เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาจับรางวัลครับ10รางวัล500ครับ1,000เนี่ยเอาไว้ตกปลาเนาะเอามาก่อนเลย2อันได้2แล้วทั้งหมด10ใบนะครับทุกคนแต่กล้องลุ้นนะว่าคืออะไร
740
เลกระป๋อง
ขนม
ขนมได้ขนม โอ้โหทาโร่ ปั๊บ
มาม่าเกาหลี
มาม่าโอ้โห อิ่มแน่วันนี้ สวัสดีครับ FC ทุกคนตอนนี้ลูฟี่ก็อยู่ที่บึงสำราญนะครับวันนี้ก็จะมาจับรางวัลนะครับที่บึงสำราญนะครับก็รางวัลที่นี่รางวัลละ50บาทนะครับรางวัลละ50บาทมีของ ให้เยอะเลยนะครับถ่ายรูปก่อน แบงหน้าเลยแบงหน้า ตอนนี้พัดลมเหลือเยอะมากครับมีพัดลมเนาะ แล้วก็มานี่อีก ตามมาตะกล้องเครื่องดูดฝุ่น นะครับเครื่องดูดฝุ่นก็ยังเหลืออยู่นะครับ กาน้ำร้อนหม้อหุงข้าวตู้เย็นเล็ก ส่วน รางวัลที่1ไปแล้วเรียบร้อยสวัสดีครับ FC แล้วก็ยังมีลอกยังเหลือยังลอกก็ไม่รู้เหลือรางวัลไหนบ้างเนาะอันนี้ลูฟี่ก็ไม่รู้แต่ที่รู้ว่ารางวัลที่1ไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะ มาจับรางวัลครับ10รางวัล500ครับ1,000เนี่ยเอาไว้ตกปลาเนาะ500ไว้ตกปลานะครับไปเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยว่า500บาทเราจะได้อะไรบ้างนะครับไป
1,500
มาทุกคนเรามาเริ่มจับกันเลยครับเอา500 500ก็10ใบนะครับทุกคน ที่จะได้อะไรบ้าง
ไม่แบบหรอ
ตากล้องอยากได้อะไร เครื่อง
หม้อหุงข้าว
โป่งข้าว
เครื่องดูดฝุ่น
กับเครื่องดูดฝุ่นมาแต่จะขึ้นแล้ว
ทำข้อสอบไม่มีแล้วค่ะพี่เขาไม่กรอก
เราไม่ต้องหลับตาเราต้อง ซาวหา เอามาก่อนเลย2อันได้2แล้วทั้งหมด10ใบนะครับทุกคน
740
4 6ฝั่งนี้มุมมั่งฝั่งนี้มั่ง7เฮ้ยโทษโทษ8นี่มันต้องแอบมุมนี่แหละรางวัลใหญ่9
นี่ไงพี่ในตู้มีเปล่า ต้องถามพี่เจพี่เจเก็บไว้ในห้องพี่เจ
อ่ะ10เรียบร้อยครับ10ใบ500บาท อันนี้ตัดได้เลยตัดแล้วใช่ไหมครับมาลงมาข้างล่างทุกคนเกะกะเขาไหมเนี่ย โอเคมาใกล้ๆมาใกล้ มาใบแรก
ไหม
ให้ ตากล้องลุ้นนะว่าคืออะไร
740
กลับด้านไหม
กลับด้าน
เลกระป๋อง
ขนม
ขนมได้ขนมอ้าวอย่างนี้ได้ของกินไงเลกระป๋อง
เท่าไหร่คะ
อุ้ยทำไมนี้เหนียวจังเลยอ่ะ อ๋อมันสองชั้นมันสองชั้น เฮ้ยมันเหนียวจังเลยทุกคน โอ้โหทาโร่ ปลาเส้น
เอ้าได้ปลาแล้วเหรอครับ
ได้ปลาครับ ปั๊บ
มาม่าเกาหลี
มาม่าโอ้โห อิ่มแน่วันนี้อิ่ม
มื้อเที่ยงก็ได้
นี่คุณนิกเดียวโกะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
นี่น้องไทม์เดียวโกะนะครับใครที่ไม่รู้เนาะอันนี้ทายาท100 ล้านนะครับเนี่ยมาเองวันเนี้ย
นี่100 ล้านครับ
นี่100 ล้าน มาต่อมาต่ออะแดงๆอะไร
สองชั้น
สองชั้น สองชั้น อ้าวสองชั้นนี่ อะไรวะ
อะไรอ่ะ
แคนต่างๆคืออะไร
อ๋อ น้ำกระป๋องค่ะ
หนังกระป๋อง เอ้ยยังไม่ได้ทุนเลย เอาขอบัตรตกปลาสักใบสองใบก็ยังดีนะ
ได้แต่ของกินยังไม่ได้ของใช้
เออได้ของใช้บ้างสิ นั่นทุกคนนะ อะไร
โดอาร่ามาร์ทขนม
ขนมอีกแล้ว
โคอาร่ามาร์ท โคโลโคลอนขนมโคลอน <laughs> พี่แต่ขนม
เฮ้ย มีแต่ขนมไม่ต้องซื้อแล้วขนมมา
บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งซื้อขนมอ่ะ
ปั๊บ
โอริโอ
โอ้โหอิ่ม
ของชอบกระเซ็นเลย
สบายเลยคนตักปลาบอกกินขนมทั้งวัน
หวานเจี๊ยบ
ตรงกลาง
เป็นสองชั้นสองชั้นเราตรงนี้
มันมีอีกบ้างในตู้อ่ะ
ไปไหนหมดแล้วบัตรตกปลาวะ
มันมีในตู้อีกอันหนึ่งอะพี่
เฮ้ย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 
โอริโออีกแล้ว
โอ้ ที่เราต้องจับมันแดงนะมั้งเนี่ย
อ่ะใช่เออใช่มีแต่สีเหลือง
เออสีแดงสิ
อะไรอ่ะ
คอนเนอร์ครับโจ๊ก
คานอ
คานอคานอครับโจ๊ก มาม่าเหรอ
โจ๊กค่ะ
โจ๊ก
โจ๊ก
นะ
เฮ้ย
วันนี้ไม่ต้องซื้อแล้วนะ
โค้กลิตร ครบทุกอย่าง
ขนมหมดแล้วไงกลัวติดคอก็มีน้ำมาให้
มีน้ำด้วยเห็นไหมไม่ต้องซื้อครับอิ่มก็ยังดีใช่ไหมเราได้ลุ้นรางวัลด้วยแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อขนมนะครับ ถ้าฟุกใครมาดวงดีก็โชคดีไปนะครับได้คันเบ็ดกลับบ้านได้รอกกลับบ้านได้ตู้เย็นกลับบ้านอ่ะก็ ใครที่มาหลังจากนี้เราก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับขอให้ได้รางวัลใหญ่กลับบ้านนะครับให้สมใจอยากทุกคนนะครับแต่วันนี้ลูฟี่ไม่ได้นะครับแห้ววันนี้ตั้งใจอยากได้ลอกนะครับวันนี้อ่ะโอเคปะเดี๋ยวเราตกปลาดีกว่า